สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารัตพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่าน อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีเมถุน ในเดือน ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเริ่มจับไพ่เลยนะครับ ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าว้าวสุดๆ หนึ่งไม้เท้านะครับผมก็ Page of Wands ไพ่ Page of Wands เนี่ยเป็นไพ่ที่ บ่งบอกถึงการเริ่มต้นใหม่ หมายถึงการ เขาเรียกว่าเริ่มต้นจุดจบจบไปแล้ว อะไรต่างๆจบไปแล้วแล้วก็เริ่มต้นใหม่เป็นการเริ่มฉลอง ว่าเอ้ยมันเกิดขึ้นแล้วมันไพ่ใบนี้มันหมายถึงเด็กจะเกิดขึ้นใหม่ก็ได้เช่นการเริ่มต้นของชีวิตใหม่ เช่นเด็กกำลังจะแบบอ่ะแวะออกมาจาก ครรภ์แม่ครรภ์มารดาแล้วก็มีชีวิตเกิดขึ้นใหม่ แล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆจนแต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าการเริ่มต้นครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นที่มีชีวิตชีวาไม่ใช่การเริ่มต้นของอะไรที่มันไม่ดีนะ ได้บอกว่าบางที มันเขาเรียกผลประโยชน์ทับซ้อนก็ได้นะบางทีมันอาจจะหมายถึงถ้าเราถามอ่ะสมมติถ้าเราถามไพ่ว่า อ่าไอสิ่งนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่ ถ้ามันมันเกิดออกมา ผมจะบอกว่า แต่ผมไม่พูดนะใช้คำว่ามันอยู่ที่เจตนาด้วยว่าคุณเจตนาหมายถึงอยากให้ดีหรืออยากให้ไม่ดี อืมถ้าอยากให้ไม่ดีแล้ว บางคนอ่ะมันถามว่าสมมุตินะสมมุตินะสงครามจะเกิดหรือไม่ แต่ในใจจริงๆอ่ะ คุณหมายความว่าอะไรล่ะทำไมถึง อืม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 แล้วมันได้ไพ่ใบเนี้ย ถามคนที่ถามต้องเป็นใคร แล้วคนที่ถามอ่ะเป็นคนที่ได้ผลประโยชน์หรือเปล่า สมมุตินะสมมุตินะสมมุตินะอืมแค่นี้เอง เคยมีคนถามผมแบบนี้นั่นเอง หรือบางคนถามในสิ่งที่ไม่ดีเลย แล้วมันได้ไพ่ใบนี้ ก็แสดงว่ามันได้ผลไปประโยชน์จากสิ่งนั้นไพ่นี้เลยบอกว่าไม่ว่าคุณจะทายตีลังกาทายหรือว่านอนทายมาทางไหนก็แล้วแต่ไพ่นี้ดีเสมอเป็นการเริ่มต้นที่ดีเสมอนั่นเองเพราะมันผลิดอกออกมานี่คือสิ่งที่ผมจะ สื่อ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าราศีเมถุนดีครับ ดีมากด้วยใช้คำนี้สำหรับคนที่จับได้ไพ่ใบนี้ ก็เลยบอกว่าการเริ่มต้นที่ดีจะเริ่มกับราศีเมถุน นะอืม ในดวงช่วงนี้แหละเริ่มต้นอะไรก็เริ่มต้นไปเฮ้ยอย่าคิดมาก ขออย่างเดียวอย่าไม่เริ่ม ถ้าคุณยังอยากจะสมมุติว่าอยากจะเปิดร้านอาหารนะ แต่ถ้าได้เปิดก็ดีนะ แต่ถ้าทำอาหารแบบนู้นแบบนี้ก็ก็ดีนะ อยากรวย ถ้าฉันมีเงินสิบล้านก็ดีนะ ก็ดีนะ แล้วก็นอนต่อ คงจะรวยหรอกไอ้ผมไม่ได้ด่านะ มันก็ไม่รวยไง เจริญไง เจริญลงอะ เลยเห็นไหม ก็เลยบอกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการเริ่มต้น ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นในพื้นดวงของราศีเมถุน แสดงว่าราศีเมถุนทำอะไรส่วนใหญ่มักจะรุ่ง เป็นคนที่มีความคิดริเริ่มอยู่ตลอดเวลา อันนี้คือพื้นดวงคือภาพรวมตลอดชีวิตเลย ว่ามันเป็นแบบนี้ของราศีเมถุน แต่ถ้าไพ่ปัจจุบันหมายถึงว่าอะไร หมายถึงภาพรวมปัจจุบันในช่วงนี้ มันก็ได้ไพ่ใบนี้เหมือนกัน แล้วไพ่ใบที่สองคืออดีตปัจจุบัน ปัจจุบันไพ่ใบที่สามเนี่ย คือไพ่ที่บอกว่าช่วงเดือน เราทำนายช่วงเดือนตุลา แต่ว่า มัน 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 มันกันยาตุลานะ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายคืออนาคตถัดจากนี้ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยบอกว่าช่วงนี้ลงทุนอะไรลงทุนไปเลย ทำอะไรทำไปเลย คิดอยากทำอะไรได้หมด แต่ผมจะบอกว่าภาพรวมคือราศีเมถุนเป็นคนที่มีความคิดที่เริ่มสูงอยู่แล้ว ไพ่นี้เป็นไพ่ของความ คิดริเริ่ม ชอบจินตนาการ จินตนาการอะไรบางอย่าง ไอเดียบรรเจิด เพราะมันเห็นไหม ปิ๊งแวบ คิดอะไรนะ มันเหมือนกับน้ำพุอะ ไพ่ใบนี้มันคือเห็นไหม ข้างล่างมันเป็นที่ดินเป็นสวนในจินตนาการ แล้วมันก็เกิดใบไม้ ไอ้เกิดต้นไม้โลกขึ้นมา แล้วก็มีพลิกรอใบร่วงลงมา แสดงว่าคนที่ได้ไพ่ใบนี้ มักจะเป็นคนมีความคิดริเริ่มสูง พวกประเภทที่ว่าอ่านหนังสือจากหน้าไปหลังมันธรรมดาไปแล้ว มันอ่านหลังมาหน้า แล้วมันก็มีความคิดแบบแปลกๆ คิดอะไรประหลาดๆ บางคนนะมันเดินไม่เหมือนคนอื่น คุณเคยเห็นไหมพวกประเภทเดินแปลกๆ แต่ไม่ใช่เดินแบบไม่จงใจนะ เดินแบบจงใจ ว่าเออเดี๋ยวคุณเคยเห็นไหม ไอ้พวกบล็อกอะ ไอ้พวกที่มันแบบมันจะมีอิฐบล็อก อิฐบล็อกมันมันเหมือนกับอิฐเป็นล็อกๆอะ ไอ้คนพวกนี้มันจะ กระโดดอิฐบล็อกแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเล่นเกมกันกระโดดบนอิฐบล็อกแบบกระโดดหนึ่งนับหนึ่งนับสองนับสามแบบว่าถ้าใครตกลงไปจากอิฐบล็อกตรงนี้หมายถึงแพ้นะอะไรยังไงหมายถึงคนนี้จะเป็นฉลามนะตั้งแต่เด็กมันจะมีไอเดียอะไรแปลกๆไอ้พวกราศีเมถุนเนี่ย ใช้คำนี้นะว่ามันเป็นพวก creator จะเหมาะมากเป็นพวกนักเขียนเป็นพวกนักพูดพวกทำอาชีพอะไรที่ต้องโลดโผนใช้กายกรรมพวกที่แบบว่าใช้กล้ามเนื้อ ไม่ใช่ใช้แรงนะ ไม่ใช่จับกังนะ แต่เป็นผู้ที่แบบใช้กล้ามเนื้อในการที่ใช้ทักษะพวกเล่นโยโย่อย่างเงี้ย โยโย่ แล้วก็มีท่าแปลกๆเยอะแยะสารพัดไปหมด อีกอย่างหนึ่งคนพวกนี้จะมีอะไร คนพวกนี้มีคารมดี พวกราศีเมถุนมีคารมดี พวกแบบ จีบหญิงเก่ง จีบ จีบผู้ชายเก่งเลย ไอ้พวก อ่า ผู้หญิงบางคนเนี่ย ไม่ได้แบบ แบบอยากจะเอาเขาอย่างเดียวนะ แบบคล้ายๆเหมือนกับมีลูกล่อลูกชน ว่าต้องมีการแบบ เออ ฉันไม่สนเธอนะ ฉัน ฉัน ฉันไม่ได้สนเธอตลอดนะ คือฉันก็มีแบบลูกแง่ลูกงอน ทำให้ผู้ชายเนี่ยรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้น่าค้นหา อย่างนี้ไง ไม่ใช่แบบว่าอะไรอะไรก็แบบถวายตัวให้เขาหมด นี่ไม่ใช่ราศีเมถุน ราศีเมถุนมี มีอารมณ์ ถ้าเป็นผู้ชายก็ไม่ใช่ว่า อ่า จะใส่จะมุ่งอย่างเดียวมันไม่ใช่ ผู้ชายจะมีแบบ เชิดมียิง มีแบบว่าเฮ้ย เฮ้ยกูอะไรอย่างนี้แบบ แบบว่ามีลูกล่อลูกชนแบบคล้ายๆเหมือนกับว่าไม่ใช่แบบว่าไปถวายตัวให้ผู้หญิง หรือผู้หญิงก็ไม่ได้ถวายตัวให้ผู้ชายหมด แต่ด้วยความลึกลับความมีเสน่ห์ ความมีอารมณ์แบบติดอะ ความติดแบบหลายๆด้านอะ เหมือนราศีตุลน่ะ พวกราศีตุลนี่ก็สวยหรือหล่อ นี่คือทุนอย่างหนึ่งของความหน้าตาดี เมถุนก็น่าส่วนใหญ่หน้าตาดี ส่วนมากมักจะมีรูปร่างสูงโปร่ง หรือบางทีก็ผอม หรือบางทีอาจจะมีพุงนิดๆสำหรับบางคน แต่ก็เป็นลักษณะที่หรือมีเสน่ห์ที่น่าจับตัวหาจับตัวยาก นี่คือลักษณะของราศีเมถุน ราศีตุล อีกราศีหนึ่งคือราศีอะไรนะ น่าจะเป็นราศีกุมถ้าผมจำไม่ผิด พวกนี้คือพวกลักษณะแปลกๆ แปลกแบบสวยหล่อนะ แล้วก็มีความลึกลับ พวกธาตุลมอ่ะ แล้วผมจะบอก ว่าราศีเมถุนกับ ผมไม่แน่ใจว่าราศีกุมด้วยหรือเปล่า หรือถ้าใช่ก็น่าจะราศีกุม สองราศีหรืออาจจะเป็นราศีกุมเนี่ยแหละ แต่ที่แน่ๆคือมีราศี เมถุนกับราศีตุล หาพญาครุฑมาบูชา จะเหมาะมาก เพราะว่าเป็นราศีของพญาครุฑ นะครับผม พวกธาตุลมว่าพญาครุฑเป็นธาตุลม ก็หาแหวนครุฑมาใส่ หรือว่าอะไรต่างๆ แหวนครุฑนะ ที่แหวนเป็นรูปครุฑ แหวนเงินก็ได้ หรืออะไรก็ได้นะ อืม พวกนี้จะเหมาะกับดวง หรือเอาพญาครุฑมาบูชา พวกนี้ก็จะเหมาะ อืม นะ อืม เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าราศีเมถุนมีเสน่ห์ไม่พอ ราศีเมถุนยังโชคดีในเรื่องของ การทำงาน เพราะเป็นคนทำงานเก่ง ไม่ใช่ว่าโชคดีถูกหวยหรอก แต่ว่าเป็นคนโชคดีในเรื่องของการทำงาน เป็นคนโชคดีในเรื่องของความมีเสน่ห์ หัวกระไดบ้านไม่แห้งอย่างที่บอกแล้ว นะครับผม ไอเดียบรรเจิดอะไรต่างๆ แต่ข้อเสียคือแม้ว่าจะมีเสน่ห์แต่ไม่สมหวังในความรัก ราศีตุลก็อาจจะสมหวังในความรักนะ เพราะว่าราศีตุลมันมีอะไรบางอย่าง แต่ผมยังไม่ได้เล่าในคลิปนี้ แต่ราศีเมถุนเนี่ย เป็นราศีที่ อารมณ์แปรปรวนง่ายอย่างที่บอกแล้ว เพราะฉะนั้นจุดจุดนี้ทำให้ผิดหวังในความรัก เพราะว่าหูกันในบ้างไม่แห้ง ถ้ารีบเลือกก็จบไปแล้ว ถ้าจะต้องดูด้วยไม่ใช่รีบเลือก รีบเลือกในที่นี้คือคว้าใครก็คว้ามานี่ไม่ได้เรื่อง เลยบอกว่าอารมณ์แปรปรวนเนี่ย ต้องแก้ด้วยธรรมะ พอมีธรรมะใน จิตใจใจนิ่งขึ้น ไม่ใช่ล็อกแรกล็อกแรก การงานก็จะพังด้วย ความรักก็จะพังด้วย แต่ถ้าเกิดคุณมีจิตใจที่นิ่งขึ้นได้รับการฝึกอบรมจิตใจขัดเกลาจิตใจมา ก็จะเป็นคนจิตใจนิ่ง แล้วก็จะ ประสบความสำเร็จทุกเรื่องนั่นเองนะครับ ต่อไปไพ่ใบนี้เราก็พูดแล้วว่าช่วงนี้มีอะไรทำทำไป เป็นการเริ่มต้นที่ดี ใครอยากเริ่มต้นอะไรทำไปเถอะ แต่ว่าช่วงนี้นั่นคืออดีตที่ผ่านมาที่ผ่านมานะ อดีตที่ผ่านมาไม่นานหรือว่าจะนานก็แล้วแต่ มันคืออดีต ภาพรวมของอดีต แย่ครับ เพราะว่าที่ผ่านมาบางคนนะ ไพ่ใบนี้ขึ้นถ้าถ่ายความรัก จะบอกว่าความรัก อยู่ถ้าบางคน อยู่ด้วยกันแบบ สัมพันธ์แบบเหมือนกับถูกผูกรั้งผูกมัดเอาไว้ เช่นจะเลิกก็เลิกไม่ได้ ด้วยความที่ฉันรักเธออะ แต่ว่าอยู่ด้วยกันมันมันก็ไม่ได้ไป work เท่าไหร่ บางคนเป็นอย่างนี้จริงๆนะ แต่มันก็อยู่ด้วยความจำยอม เหมือนกับทาสรัก เนี่ยก็ทาสรักนะ เห็นไหมว่าโซ่ตรวนผูกไว้เลย ทาสรัก แต่มีอะไรมาขวาง มีตัวที่อยู่ข้างบนเนี่ย มัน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 ทำให้ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน หมายถึงว่ามันขังผู้หญิงผู้ชายไว้เลย เหมือนกับเป็นตัวที่ ทำให้ เจ้ากรรมนายเวรก็ได้นะ ที่ทำให้สองคนนี้ต้องมาอยู่ด้วยกันแบบไม่จำยอม คือจำยอมอ่ะ เลยบอกว่าเราต้องสลัดมันให้หลุด ไม่ใช่แค่เรื่องของความรักเท่านั้น เรื่องของการงาน คุณอาจจะเป็นในนี่อยู่ก็ได้นะ ทำงานอะไรบางอย่างที่คุณไม่ชอบอยู่ อะไรบางอย่างที่สภาวะจำยอม ที่คุณไม่สามารถจะหลุดพ้นจากมันได้ที่อดีต แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นนะครับ แต่ไอ้ใบสุดท้ายนี่สิผมจะเลยคิด เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน ไพ่นี้คือสำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว ไพ่ใบนี้คือ บางอย่างที่คุณยังเป็นทาสอยู่ ที่คุณยังไม่หลุดพ้น มันเริ่มหลุดพ้นแล้ว ในดวงของราศีเมถุน ไพ่ใบนี้เห็นไหมว่า บางอย่างที่คุณทำมานานนะ แล้วบางทีบางไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการเงินการงานอะไรต่างๆ มันเริ่มหลุดพ้นแล้ว ในช่วงเดือนเดือนปัจจุบันนี่แหละ ในเรื่องช่วงเดือนตุลา ตุลาเลยแหละ กันยาตุลา หลุดพ้น มีโชค แล้วก็สำเร็จบางอย่างที่คุณทำเป็นระยะเวลานานก็สำเร็จ แต่ไม่ได้สำเร็จหมด สำเร็จไป ผมให้ประมาณนะครึ่งหนึ่งหรืออาจจะเกินครึ่งที่เหลือต้องทำต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่าดวงอนาคตที่ถัดจากเดือนตุลาคมไปหรือว่ารวมเดือนตุลาไปด้วยเนี่ยไม่ดี ผมจะบอกว่ามันเป็นช่วงทดสอบ เห็นไหมว่าห้าเหรียญเป็นไพ่ของคนที่ บางอย่างนะเวลาที่คุณเจออะไรบางอย่างที่กำลังจะดี สิ่งที่เข้ามาในชีวิตคุณ คุณต้องเจอเจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรมาทำไง ผมจะบอกว่าถ้าดวง พูดง่ายๆพูดตรงๆนะ คือดวงซวย นะ อืม ทำบุญครับ ถ้ากรรมนายเวรคุณต้องทำบุญให้เขา คุณจะมาบอกว่าฉันหนีกรรม ฉันหนีกรรมด้วยการเป็น ถ้าคุณมีฝ่ายสมมตินะ คุณไปจี้ฝ่าย คุณไป สักลายมือ มัน คุณหนีกรรมอ่ะ ได้ถามว่าถ้าสมมุติว่ามีเจ้าหนี้ เขาจะยอมให้คุณไปทำเหรอ ถามหน่อย เขาต้องตามราวีคุณอาจจะบังเขาได้หน่อยนึง แต่ยังไงเขาก็ตามคุณจน เนี่ย ผมใช้คำนี้นะ เลยบอกว่าวิธีเดียวก็คือใช้ใช้หนี้ให้หมดไป ทำไงไม่ใช่แบบว่ารับกรรมนะ ก็คือทำบุญ ทำบุญเป็นหนทางใช้หนี้ส่วนหนึ่งนะ ก็ทำบุญไป แต่ส่วนหนึ่งยังไงคุณยังต้องใช้หนี้อยู่ เพียงแต่มันลดลงเยอะ อ่า ผมพูดตรงๆนะ อืม ผมพูดความลับสวรรค์แล้วนะ อืม เนี่ยเห็นไหมเรื่องบอกว่าไพ่นี้คือบางทีไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการเป็นหนี้ ไพ่ของความยากจน ไพ่ของอะไรอ่ะ แต่เราจะไม่พูดเยอะ นะ อืม เพราะฉะนั้นจึงบอกว่า พูดง่ายๆเลยนะ ช่วงประมาณสักเดือนตุลาพฤศจิการาศีเมถุนจะเจออะไรบางอย่างที่หนักหน่วง แล้วไพ่ใบนี้คือเห็นไหมห้าไม้เท้าไอ้ห้าห้าเหรียญมันเจอหนักหน่วงจริงๆ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าถ้าใครที่ กำลังช่วงการเงินดีๆในช่วงก่อน ก็พยายาม อันนี้พอรู้นะที่ผมจะพูดว่าอะไร ก็อย่าใช้เงินเยอะ และแบ่งเงินจำนวนนั้นไปทำบุญ แบ่งนะแบ่ง ถ้าถามว่าบางคนบอกอ้าวไม่อยากทำบุญกับพระ พระมันอย่างงู้นอย่างนี้ บางคนเป็นอย่างนี้ มันอาจจะมีข่าวที่ไม่ดีมาบ้าง ถ้าคุณสมมุติว่าถ้าคุณไม่อยากทำบุญกับพระจริงๆ ก็ มูลนิธิมีเยอะแยะก็โอเคนะครับ จบไปแล้ว ใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush สองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ผมทิ้งไลน์ดีไว้ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่าง วันนี้ก็จะไม่พูดเยอะสำหรับการโฆษณาเดี๋ยวจะเบื่อผมอีก ก็ไลน์ดี tharush สองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือ Line oa ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ก็ได้เป็นลิงก์ ผมดูสามอย่างลายมือพี่ซีของเอง ถ้าเป็นไลน์ถ้าเป็นทางไลน์นะ หรือ Line oa ก็ประมาณนี้ ผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ไม่พิมพ์ส่งไปไม่เขียนส่งไป ผมดูสดๆเต็มที่แบบโทร call กัน ผมดูผ่านทางโทร call นะ ให้เป็นเหมือนกับเป็นโค้ชส่วนตัว เป็นหมอดูส่วนตัวให้คุณผ่านทางโทร call โทรไลน์นะครับ ก็ไม่พูดเยอะ ส่วนมีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลข ชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานแบบ เต็มที่เห็นตัวกันเป็นๆลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลขสี่อย่างจุใจไฟกระพริบสี่อย่างจุใจไฟกระพริบนะครับ จะแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจำกัดเวลาที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานอยากรู้ก็ทักมานะครับ ว่าเป็นยังไง ก็สี่อย่างตรงนี้ผมจะบอกว่ามันเป็นแบบ วี ไอ พี ผมดูไม่ว่าคุณอยากจะปรึกษาเรื่องการงานการเงินโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวย หรือความรักเลยแล้วแต่ปรึกษาผมได้ ผมเต็มที่นะครับ ก็ราคาจะต่างกันระหว่าง วี ไอ พี กับแบบธรรมดา ก็ วี ไอ พี ก็เห็นตัวเป็นจับมือกันแบบอะไรต่างๆยาวๆกันไปเลย ถ้าเป็นธรรมดาก็ราคาจะย่อมเยาลงมา แต่มันจะจำกัดเพียงชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผม แล้วก็มันจะมีแค่ดูสองอย่างเท่านั้นคือ วี ไอ พี ลายมือกับธรรมดา ไอ้ลายมือกับไพ่ยี่สิบสี่ ใครว่าคลิปนี้ดี คลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยว่าคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดถูกใจ กดแชร์วันนี้ลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ